สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูก้อย คุณครูปิยพร พรหมสำโรงนะคะ ครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ กับรายวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสระเออ นักเรียนจำกันได้หรือเปล่าคะ สระเออ จะมีคำใดนั้น เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเออ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเออ เออเฮอเธอละเมอเมอเสมอก็มีสระเออเกอเพอเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระเออ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเอ เอนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทนเอนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเอ เอนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเอนั้นแม่เกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลยเรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เรามาเรียนคำอามาเรามาเรียนคำสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเอ เอนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ
เรามารู้จักสระเออให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เออ อ่านว่าเออ 1. สระเออ เป็นสระผสมเสียงยาวประกอบด้วย เอ และอ 2. สระเออ เขียนไว้หน้าและหลังพยัญชนะต้น และคงรูปสระเมื่อไม่มีตัวสะกด
มาทบทวนความรู้เรื่องสระเออกันอีกครั้งนะคะ น้องๆสังเกตเห็นคำสระเออที่เมื่อมีตัวสะกดแล้วสระอแปลงร่างกลายเป็นสระอิจากนิทานเรื่องวันเปิดเทอมกันบ้างหรือเปล่าคะจำได้ไหมเอ่ยว่ามีคำไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะเริ่ม รอเออมอเริ่มไม้เอกเริ่ม เปิด ปอเออดอเปิด เจิม จอเออมอเจิม เบิก บอเออกอเบิก เพลิด พอลอเออดอเพลิด เพลิน พอลอเออนอเพลิน เดิน ดอเออนอเดิน เลิก ลอเออกอเลิก เริง รอเอองอเริง เกิน กอเออนอเกิน เขิน ขอเออนอเขิน เมิน มอเออนอเมิน เถิด ถอเออดอเถิด เติม ตอเออมอเติม เดิม ดอเออมอเดิม เสริม สอรอเออมอเสริม เพิ่ม พอเออมอเพิ่ม ไม้เอกเพิ่ม เติบ ตอเออบอเติบ เจริญ จอรอเออยอเจริญ นอกจากนี้น้องๆคนไหนยังสังเกตเห็นสระเออที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด แล้วสระอหายไปบ้างคะ ลองดูสิว่าเหมือนกันหรือเปล่า นั่นคือคำว่าเอยยังไงล่ะคะ อเอยอเอยส่วนคำที่ยังคงรูปสระเออไว้ แม้จะมีตัวสะกด คือคำว่า เทอมค่ะ ทอเออมอเทอม